วันนี้ได้เสียงเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ จากพลังประชารัฐนะคะ คนที่ออกมา confirm ในเรื่องนี้ก็คือคุณไผ่ ลิกค์ค่ะ คุณไผ่ ลิกค์เนี่ยออกมาป่าวประกาศนะคะว่าจะโหวตนายกเพื่อไทย แล้วก็บอกด้วยว่าอันเนี้ยไม่ใช่คุณไผ่ ลิกค์พูดคนเดียว แต่เคลมเลยว่าจะมาครบทุกคน
อืม
แต่ว่าทำไมไม่ใช่มติพรรค
อืม หา จะมาครบทุกคนแล้วไม่ใช่ปฏิพรรคมันคืออะไรนะพี่ไผ่
อ่ะ งงไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นสไตล์อะไรของคุณไผ่ ลิกค์หรือว่าคุณไผ่
อืม
ลิกค์กำลังต้องการที่จะวางหมากทางการเมืองอะไรหรือเปล่านะคะ
อืม
พลอยไม่ได้อ่านผิด เขาบอกแบบนี้จริงๆว่าประกาศว่าโหวตนายกเพื่อไทยลั่นทุกคน แต่ไม่ใช่มติพรรค <laughs> แล้วก็ยันด้วยว่าลุงป้อมเนี่ยนะคะ คุณประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเอาด้วย
อืม
แต่ไม่ใช่มติพรรคนะ
อืม ถ้าทุกคนจำได้เนี่ยนะคะ เอ่อ มันมีช่วงหนึ่งที่นักข่าวสัมภาษณ์ลุงป้อมว่า เอ่อ ได้คุยกับเพื่อไทยหรือยัง ว่าจะมาชวนจัดตั้งหรือเปล่า
อืม
นักข่าวแล้วก็ใครหลายคนไปแกะเสียงที่ลุงป้อมให้สัมภาษณ์วันนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเดี๋ยวก็มาชวนเอง
ค่ะ อ่า
อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสัญญาณที่ลุงป้อมส่งมาในวันนั้น นำมาสู่วันนี้ที่บอกว่าไม่ได้เป็นมติพรรค แต่ว่ายัน สี่สิบ เสียงจะโหวตไม่แตกเลย
อ่า
เออ
อ่ะให้สัมภาษณ์นี่นะคะ ก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่สิบเอ่อเมื่อวันที่สิบเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เนี่ยแหละค่ะที่รัฐสภานะคะ
ค่ะ
เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปตอนบ่ายสามเองค่ะ ก็คือคุณไผ่ ลิกค์ สสกำแพงเพชรเนี่ยก็ลงมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่รออยู่ตรงโถงเนี่ยแหละ ถึงจุดยืนพรรคพลังประชารัฐในการโหวตนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวพลอยจะอ่านชัดๆเลยเนาะ คุณผู้ชมจะได้ไม่งงว่าสรุปแล้วคุณไผ่ ลิกค์เนี่ยพูดว่ายังไงกันแน่นะคะ เขาเนี่ยบอกว่าตั้งแต่พรรคพลังประชารัฐไปคุยที่พรรคเพื่อไทยจำได้ไหมจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีการทาบทามอะไร แต่ว่าในกลุ่มของคุณไผ่ ลิกค์เนี่ยคุยกันแล้ว แล้วก็เห็นค่ะ พลังประชารัฐเห็นว่าประเทศจำเป็นต้องมีรัฐบาลเร่งด่วนเลย เพราะว่าปัญหาหลายเรื่องในประเทศเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนต้องมีรัฐบาล พลังประชารัฐก็เลยไม่ชวนไม่เป็นไร แต่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทย โดยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะไม่ขาดแม้แต่คนเดียวถ้ามาก็มาทั้งพรรคค่ะ
อืม
นักข่าวก็ถามแหละ พลังประชารัฐเนี่ยเวลาจริงๆมันก็มีช็อตก่อนมีการยุบสภาใช่ไหมว่าพลังประชารัฐออกมาพูด
อืม
แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วลุงป้อมว่ายังไงอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีก็เป็นการพูดคนเดียวของสสใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักข่าวก็ถามว่าแล้วพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคล่ะอันนี้ให้สัมภาษณ์รู้แล้วหรือยังคุณไผ่ก็บอกว่าจากการไปคุยกันคร่าวๆเกี่ยวกับนโยบายที่อยากผลักดันร่วมกันค่ะอย่างเช่นที่ดินสปกเนาะอันนี้ก็เป็นผลงานที่คุณประวิตรเนี่ยพยายามจะหยิบขึ้นมาบอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นผลงานคุณประวิตรเลยเรื่องภัยแล้งก็ดีเรื่องการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ดีหรือว่าบัตรประชารัฐจากการที่ไปคุยมาก็ได้รับการสนับสนุนนะที่สำคัญคุณไผ่
อืม ค่ะ
ลิกค์บอกว่าเราเนี่ยเคยทำงานกับพรรคเพื่อไทยมาก่อน
อืม
ตัวของคุณไผ่เองก็เคยเป็นเด็กเก่าเพื่อไทย
ค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าจะทำให้ผ่าวิกฤตการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจทั้งหมดได้ แต่ที่สำคัญคือก่อนหน้านี้ที่พรรคก้าวไกลเลือกนายกเนี่ยคุณไผ่ลิกก็ได้รับการประสานจากก้าวไกลให้ช่วยโหวต ก็เลยคิดว่าไม่แปลกที่วันนี้จะพร้อมจะทำให้บ้านเมืองเนี่ยก้าวข้ามปัญหาตรงนี้ไปค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าโหวตเนี่ยโหวตฟรีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าเอ๊ะ
อืม
การที่พลังประชารัฐออกมาประกาศแบบนี้ หมายความว่าเพื่อไทยพร้อมจับมือข้ามขั้ว
อืม
แล้วหรือไม่ ก็เลยถามว่าพลังประชารัฐเนี่ยไปคุยกับเพื่อไทยแล้วหรือยังว่าโหวตให้แล้วจะได้รับสิทธิ์ในการเป็นรัฐบาลร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ
อืม
คุณไผ่บอกว่าไม่มีการคุยเรื่องนี้อืม
อืม
ตอบหล่อมาก บอกบอกว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กวิเวียน
อืม
บอกว่าเราคิดว่า
ฮะเล็กจริงดิ
เขาบอกอย่างนี้
อ๋อ โอเค
อะแต่คุณไผ่ลิกก็บอกว่าเราคิดว่าทำให้ผ่านตรงนี้ไปก่อนค่อยว่ากัน ถ้าเพื่อไทยทำได้ดีอย่างที่พูด ถ้ามีโอกาสก็พร้อมทำเต็มที่ แต่ถ้าไม่มีโอกาสก็พร้อมตรวจสอบเต็มที่ด้วยเช่นกันเออ
อืม
อย่างไรก็ตามยืนยันว่ายังไม่มีการพูดคุยเรื่องรัฐบาลคุยแต่เรื่องนโยบาย ซึ่งจุดยืนของเราเนี่ยมีลุงไม่มีแรง เอ้ยเขามีมอตโต้ของเขานะ
เฮ้ย
มีลุงไม่มีแรง
ไม่ แล้งแป๊บนึงนะ
ยังไง
ตามไม่ทัน
เออ
ตอนนี้งงแล้งคือใครอีกตัวละครใหม่ขึ้นมา
อ่ะ ไม่ คือแบบเขาอะ
อ๋อไม่มีแล้ง <chuckles>
บอกว่านโยบายที่พลังประชารัฐต้องการจะผลักดันเนี่ยก็คือแบบหยุดปัญหาภัยแล้ง
อืม
เรื่องที่ดินสปกมันมีเซตนโยบายอยู่
อืม
แล้วเขาก็ไปคุยกับเพื่อไทยมา
อืม
เพื่อไทยก็บอกว่าได้ทำให้ได้หมดเลย
อืม
พลังประชารัฐก็บอกว่า งั้นเอาคะแนนพลังประชารัฐไปเลย
อืม มีลุงไม่มีแล้ง
ไม่เป็นรัฐบาลไม่มีไหล เชื่อว่าเพื่อไทยทำได้ถ้าได้โอกาสก็ทำด้วยกัน
อืม อื ม
ถ้าไม่ได้โอกาสก็พร้อมตรวจสอบเพื่อไทย
อืม ก็คือเรื่องน้ำ
อืม
ที่ดินให้
เออน้ำบาดาลนะตามสไตล์คุณประวิตรอะนึกออกไหม
น้ำ อ่า ขอบคุณมีลุงไม่มีแล้ง อันนี้โชคดีละ
ค่ะอ่ะ คุณผู้ชมใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งพิมพ์คอมเมนต์มานะคะอ่ะอ่ะคุณผู้ชมเริ่มคอมเมนต์มาอย่างดุเดือด โอเค ฟังต่อค่ะ คราวนี้นะคะ เขาก็ถามว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็ถามไปแล้วก็บอกนะคะว่าไม่เป็นไร ชวนก็ชวนไม่ชวนก็ไม่ชวน
อืม
คราวนี้เขาก็ถามอีกนะ เพราะว่ามันก็มีทฤษฎีกัน
ค่ะ
นักข่าวก็ไปนั่งจิ้มทฤษฎีกันมานะคะว่า เอ๊ะ แต่ถ้าเพื่อไทยจะคงตนว่าจะไม่ข้ามขั้วเนี่ยจะไม่มีลุงอะไรแบบนี้
อืม
เพราะถ้ามีลุงเมื่อไหร่ คุณหมอชลน่านจะต้องลาออกใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพลังประชารัฐมานะ ถ้ามาเนี่ย พลเอกประวิตรจะยังอยู่อยู่หรือเปล่า
อืม
หรือว่าจะลาออกเพื่อเป็นการไขก๊อกตรงนี้ให้เพื่อไทยนะคะ อันนี้คุณไผ่บอกว่าลุงอยู่สิครับอ่ะนักข่าวก็ถามว่ามีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าคุณไผ่ก็บอกว่าไม่ยังไม่ได้มีการตกลงร่วมรัฐบาลกัน แต่ว่าพร้อมยกเพื่อสนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลได้ก่อนค่ะ
อืม
นี่นะคะเขาก็บอกว่าจะโหวตให้ทั้ง สี่สิบ คนเลย พลังประชารัฐเนี่ยจะไปกันหมดอย่าแต่ว่ายังไม่เป็นมติพรรคนะ ถ้าเป็นมติเนี่ยมันต้องเป็นทางการแล้วมาพร้อมแถลง แต่วันนี้คุยแล้วว่าจะสนับสนุนจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เผลอๆจะไปหาเสียงช่วยด้วยคุณไผ่ลิกบอกแบบนี้ค่ะอ่ะแต่ก็มีอีกนะคะ อย่างเช่น ถ้าโหวตให้เนี่ยมันจะไปดีลกันหรือเปล่าว่าตอนนี้โหวตให้ก่อนยังไม่เข้าร่วมรัฐบาลแต่ว่าวันหลังเนี่ยอย่าลืมนะมาชวนให้เป็นรัฐบาลด้วยนะ
อืม อืม
ไปดีลกันแบบนี้ไว้หรือเปล่าคุณไผ่ลิกยืนยันว่ายังไม่ได้คุยกันจริงๆตอนนี้เนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลคือสิ่งสำคัญจริงๆถ้าพลังประชารัฐโหวตให้ต่อให้ต้องไปเป็นฝ่ายค้านก็รับได้ยังไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น
อืม
โอ้อันนี้เป็นมูฟที่คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคิดว่าพลังประชารัฐคิดอะไรอยู่คะสามารถพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกับเราได้นะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยคุณไทยเอ็กไซบอกว่าขอบคุณลุงป้อมมากๆที่ช่วยให้ประเทศ
อืม
มีทางออกประเทศไทยจงเจริญค่ะคุณไทยเอ็กไซแฟนคลับลุงป้อม
อืม อืม
อ่าอ่ะยังไม่หมดยังไม่หมดวันนี้ที่รัฐสภาก็มีนักการเมืองนะคะลงมาให้สัมภาษณ์อีกด้วยเหมือนกันนะคะก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะซึ่งตอนนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะว่าเอ๊ะได้มีการเจรจาดึงเสียงสสจากพรรคอื่นมาเติมให้ฝั่งเพื่อไทยได้ยังไง
ค่ะ อืม
คุณสมศักดิ์บอกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เคยชวนสสเข้าพรรคแต่ว่าในขณะนี้สสเวลาที่จะย้ายพรรคเนี่ยมันก็จะมีกรรมวิธีนะว่ามันย้ายพรรคมาเองไม่ได้ต้องมีการขับมาก่อนค่ะคุณผู้ชมจากพรรคต้นทางนะคะไม่งั้นก็ต้องลาออกแล้วก็ตำแหน่งของสสเนี่ยก็จะว่างลงเนาะเพราะว่ารัฐธรรมนูญนี้เนี่ยกำหนดว่าถ้าเกิดว่าสสลาออกจากพรรคที่อยู่เนี่ย
อืม
ก็จะขาดจากความเป็นสสด้วยเราก็ต้องไปเลือกตั้งเอาใหม่
อืม
เอ่อทำให้ตอนนี้เนี่ยคุณสมศักดิ์บอกว่ามันก็อาจจะเอ่อถ้าเกิดว่าชวนไปเป็นรัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะช่วยกันเชียร์บ้างมันก็อาจจะมีแต่ว่าชวนไปเป็นงูเห่าอะไรเงี้ยไม่มีนะคะอันนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินตอบแบบนี้นะคะแต่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้ที่นักข่าวถามก็มีประเด็นนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีการไปเจอกับคุณธนกรวังบุญคงชนะค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งก็เป็นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีภาพออกมาว่าพวกเขาไปเจอกันแล้วคนก็แน่นอนมันอยู่จังหวะแบบเนี้ยคนก็สงสัยว่าเอ๊ะไปเจอกันแล้วคุยเรื่องอะไรเขาคงไม่ถามว่าแบบเอ๊ะกินอะไรมาวิเวียอะไรอย่างงี้นึกออกปะมันช่วงสำคัญทางการเมืองเขาไปชวนกันตั้งรัฐบาลหรือเปล่านะคะได้คุยกันหรือเปล่าคุณสมศักดิ์บอกว่าก็คุยกันบ่อยๆว่างๆเนี่ยก็ไปเตะบอลด้วยกันเหมือนกันเป็นพี่น้องกันคุยกันบ่อยนะทั้งคุณธนกรแล้วก็คุณอนุชานาคาสายซึ่งคุณอนุชาเนี่ยอยู่พรรคพลังประชารัฐนะคะ
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็นักข่าวก็ถามต่อว่าหรอคุยกันธรรมดาหรอไม่ได้คุยกันเรื่องทิศทางการโหวตนายกบ้างหรอคุณสมศักดิ์บอกว่าไม่ได้ไปแนะนำให้เขาเป็นงูเห่าแนะนำว่าถ้าเขามาเนี่ยก็ต้องพยายามสื่อสารกันไปต้องมาเป็นพรรคทั้งหมดถึงจะสมศักดิ์ศรีของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเป็นพรรคการเมืองค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะนักข่าวก็ถามคุณสมศักดิ์นะคะว่าเอ๊ะมีโอกาสไหมถ้ายกมือให้เนี่ยเพราะว่ารัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีพรรคก้าวไกลแล้วไม่มีเงื่อนไขเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วพรรคอื่นๆที่เคยตั้งป้อมกับก้าวไกลเนี่ยคราวนี้เขาจะยกให้เพื่อไทยหรือเปล่านะคะคุณสมศักดิ์ก็บอกว่า วันโหวตนายกเนี่ยคุณผู้ชมมันยังอีกนานนะคะยังอีกหลายวันเลยแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดวันต่อวันเลยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ทำให้บางทีมันมีข่าวออกมาบางคนตามการเมืองก็บอกปวดหัวแย่แล้วคุณสมศักดิ์เองก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่ว่าจะให้ไปเร่งก็คงไม่ได้ก็คงต้องดูไปตามไทม์ไลน์นั่นแหละวันที่สิบหกบ้างเนาะวันที่สิบหกก็คือเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะจะเอ่อออกมาบอกนะว่าจะรับหรือจะไม่รับนะคะในเรื่องที่ว่าสรุปแล้วการเสนอนายกเนี่ยมันเสนอซ้ำได้หรือเปล่าเป็นญัตติหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อืม
ก็นั่นแหละสิบหกถึงจะรู้เรื่องนั้นหลังจากนั้นก็จะโหวตวันไหนเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยก็ต้องติดตามกันไปนะคะบอกว่าเป็นคาบลูกคาบดอกเนี่ยแหละเพราะเพราะว่าเอ่อมันจริงๆมันมีกรอบอยู่คุณผู้ชมก็คือสามสิบกันยายนเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายของปีงบประมาณใช่ไหมคะเขาก็
ค่ะ อืม
บอกว่าอยากจะให้มันเสร็จมันสมประสงค์ก่อนวันนั้นด้วยเหมือนกันอะ
อืม
นักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.